จะ unbox ค่ะ เท้าสวยกว่าหน้าตอนนี้บอกเลย เมื่อช่วงบ่ายนะคะ ก็ไปสยามพารากอนกับคุณปนันมาค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมา unbox สองกล่องนี้ค่ะ เดี๋ยวมนจะพา unbox ถุงนี้ก่อนนะคะโบเตก้านะคะ ก็จะต้องเป็นรองเท้าอ่าวันนี้มนซื้อรองเท้ามาเป็นรองเท้าในตำนานค่ะ ที่แบบว่าสาวกโบเตก้าจะต้องแบบว่ามีนะคะ
อ่ะ unbox ออกมาก่อน แพ็กเกจคือแบบหรูหราหมาเห่ามากเลยค่ะ สีเขียวนะคะปึ๊บ อ่าฮะ นี่ค่ะ แพ็กเกจเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่า นี่นะคะ แล้วก็ เปิด unbox อุ้ยตื่นเต้น มันจะเป็นแบบรองเท้าในตำนานที่แบบว่าสาวกโบเตก้าจะต้องมีนะคะ อุ้ย สวยมากอ่ะ คือแบบชอบมากเลยค่ะ เรียกว่าใส่ลำลองก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นทางการก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ ถุงถัดไปนะคะก็จะเป็นรองเท้าของจิมมี่ชูค่ะมนจะบอกว่าตัวมนเองอะเมื่อก่อนคืออยากได้อยากได้จิมมี่ชูมาตั้งนานแล้ว แต่คือแบบ เนาะเมื่อก่อนเราก็ยังแบบทำรายได้อะไรไม่ได้เยอะ ก็มองไว้เป็นแรงบันดาลใจค่ะ แต่เมื่อถึงจุดๆหนึ่งแล้วอะเฮ้ยชีวิตนี้ก็ต้องมีรองเท้าจิมมี่ชูสักคู่นะคะอ่ามาดูใกล้ๆค่ะ อันนี้เป็นรองเท้าของจิมมี่ชูนะคะ เปิดขึ้นมาปึ๊บ unbox อีกเหมือนกันนะคะ ชูบนี่เลย นะคะ เป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของจิมมี่ชูค่ะ สวยมากคือแบบเห็นแล้วแบบหลงรักมากๆนะคะ คือแบบ luxury ขั้นสุด นะคะ นี่ค่ะ โห นี่ฉันเป็นซินเดอเรลล่าหรือยังไง
สวยมากค่ะ คู่นี้ถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทค่ะ นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของจิมมี่ชูนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์ด้วย เอกลักษณ์ของจิมมี่ชู
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพจโค้ชมนด้วยนะคะ